ไหนไหนลองลองทำสะพานโค้งให้พี่ดูหน่อยดิ
หนูไม่ทำนะ
ใช่ใช่ใช่สะพานโค้ง ทำให้พี่ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวดูก่อน
ทำคนเดียวหนูไม่ทำเด้อ
อืม โอ้ยตัวยังอ่อน เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ตีลังกา
เอาทำทำอะไรได้อีกครับทำอะไรได้อีกโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่เอานะ ตอนนั้นพี่ทำอะไรวะ ตีลังกาแบบไม่ดูนะเนี่ย
ทำอะไรได้อีก Nope.
มันไม่ได้
ไม่ได้หรอทำไมตอนนั้นถึงบอกว่า
แต่เองลองทำดิ
ไม่ทำ
เอาเอา เอาที่ทำได้เอาที่ทำได้
เอาที่ทำได้เองลองทำดิ
อืม
ไม่
เองทำก่อน
มืออะไรมั่ง
ไม่งั้นพี่ไม่ทำ
ลองดูลองดูลองดู
ไป
โชว์หน่อย
ใครแพ้ทำก่อน
อ่าอ่ามา
ปลายิงยาวมันก็เป่ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋ายิง
Nope.
ที่หายแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวว่าตี
เสื้อเสื้อแดงโดนครับ
ตีแบบว่า
ตีตี
ตีโดนหัวหัวโดน
อืมยังไงก็ได้เอาแบบปลอดภัยปลอดภัยครับ ไดโลโอ้ยอย่างเก่ง
นั่งเลยหัว
อืม
เองทำบ้างเองทำบ้าง
กระโดดเลย
โอเคครับ
ไปเลย เอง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 ทำถ้าพี่ทำได้
ถ้าถ้าถ้าเมื่อกี้ก็ได้กระโดดเอาหลังลงก็ได้
กระโดดเอาหลังลง
อ่าใช่นั่นแหละ
โอ้อ้วนมากเลย
โอ้ย เก่งเก่งครับเก่ง
พี่ลองนอนที่ดูดูจะกระโดด
คนไหนปอปลาคนเนี้ย
ใช่นี่ป๊าป๊า
ใช่ปอปลา
ปอปลาครับทำฉีกขาให้พี่ดูหน่อยครับ
สีขา
ฉีกขาให้ดูหน่อย
ฉีขา โอ้โห
โคตรเก่ง สุดยอดเลย
นี่เลยเนอะ
ต่อไปใครมีท่าอะไร
หนูไม่มีนะหนูมี
ท่าท่าอันนี้ไง
อ๋อ back roll ใช่ไหม
ใช่
ใช่ back roll
ตา
เฮ้ยไม่ได้อันอันนี้อันนี้สะพานโค้งสะพานโค้งอันนี้ สวยสะพานโค้งสวยครับ เขาเรียกว่า flip back หรือว่า back handspring ถ้าเราทำสะพานโค้งได้เราจะทำท่านี้ได้
ไหนอะ ว้า
ต้องถ้าถ้าถ้าฝึกทำแรกๆอ่ะพยายามประคองหลังให้เขาแล้วเขาจะมั่นใจในการทำมากขึ้น ก็คือแบบนั่นแหละ เราจับช่วงเอวใช่แล้วก็นั่นแหละ
มือเองอะมือเองต้องใช้ด้วย
ใช้มือมือ
เอง